เหลือลูกชิ้น
เต็มปากเต็มคำไปเลยจ้า
สวัสดี ดี
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่
เจ๊จุจ้าร้านเจ๊จุ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ ทุกคนของของขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ
ใช่ค่ะ
พอดี
มาฉะเชิงเทราต้องกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะไม่กินนี่มาไม่ผิด
ค่ะ พอดีบ้านอาหมวยอยู่แปดริ้วนะคะ ทุกคนก็เลยพอดีแวะแวะมามาเที่ยวบ้านอาเนาะมาพักผ่อนหย่อนใจ <laughs> ก็เลยพาพี่ใหม่มากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนาะอยากกินมาเจ้
ปะ
เข้าไปดูในร้านกันเลยเนาะว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะไปกันเลยค่ะ
น่องไก่ขาไก่เลือดแล้วก็ลูกชิ้นนะคะน้ำซุป
เอารวมได้ไหม
รวมเลยค่ะเอารวม
รวม ทุกคนไส้มีห้าไส้นะคะ ที่ร้านเอ้ยมีหกไส้ จริงๆชอบกินไส้หวานนะเพราะเคยกินแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอารวมนะคะนี่ขออนุญาตพี่เขาถ่ายเรียบร้อยนะคะ ทุกคนทำแบบนี้มาแปดริ้วต้องกินนะคะ ทุกคนก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ บรรยากาศในร้านนะคะ นี่พี่ใหม่นั่งรอ
นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ เป็น
นี่
น้ำซุปอันนี้รวมขาไก่เลือดแล้วก็ลูกชิ้น
เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็นี่เป็นปากหม้อ
สองอย่าง อันนี้คือหนึ่งชุด
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งชุดเนาะ
ค่ะไส้รวมรวมถ้าใครอยากกินไส้ไหนก็สั่งไส้นั้นอย่างเดียวก็ได้นะ
เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้ อือฮึโอ้ยน่ากินมาก ชอบอ่ะ
มาอีกแล้วหนึ่ง
น่ากินมากค่ะทุกคน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งชุด
นี่มาอีกแล้ว โอ้สั่งเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนกับพี่ใหม่ อันนี้เป็นรวม รวมนะคะ แล้วก็ไส้รวมเหมือนกัน พี่สาวหมวยนะคะ โอเค
ชิม
ชิมน้ำก่อนนะคะทุกคน
น้ำอร่อยแล้วนะ
ใช่ไหม ไม่ต้องปรุงก็อร่อยเนาะ
ใช่ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
แต่ว่าถ้าจะเพิ่มเผ็ดก็เพิ่มได้
ชอบเพิ่มเผ็ด
ได้ใส่เพิ่มไหมเผ็ด
เผ็ดชอบกินเผ็ด
เออ โห
อืมอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ด
เดี๋ยวนะไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าฮะ
ขอเปรี้ยวอีกหน่อยหนึ่ง
นี่
หวานเหมือนไม่ต้องแล้วอร่อย
อือฮึ
โอเค
ร้านสะอาดด้วยนะคะทุกคนแบบน่านั่งมากๆ บรรยากาศดี วิธีกินกินยังไงเจ๊เอา
เอานี้
อืม
ใส่ลงไปนะจ๊ะ
นี่ แล้วก็ อืม เมื่อกี้ไส้อะไรไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ถั่วงอก
อ๋อ
ถั่วงอก
โหน่ากินมากค่ะ
น่ากินมาก
แป้งแบบบาง
แป้งบางแล้วตัวไม่หลุดเลยนะตัวไม่แตก
บาง ตัวไม่แตกแต่เราอ่ะจะแตก
เราอะตัวแตกลองไส้หวานมั้ง
อ่าอ่าอ่ะไส้หวาน อันนี้หมวยชอบกินนะไส้หวาน นี่
เหลือลูกชิ้น
อือหือเต็มปากเต็มคำไปเลยจ้า
ไส้หวานดีดี
ดี
มาก
ดีงาม ดีงาม มาค่ะทุกคนถึงทีเราบ้างเนาะเมื่อกี้นั่งกลืนน้ำลายรอพี่สาวอยู่เดี๋ยวหมวยชิมน้ำก่อนนะ อืมอร่อย เดี๋ยวขอใส่พริกเพิ่มเหมือนกันเนาะบ้านนี้เขากินเผ็ดนะคะทุกคน
บ้านนี้
บ้านนี้กินเผ็ดนะคะ
เดี๋ยวมันไม่แซ่บ
นี่ อืม ใส่แค่พริกพอเนาะไม่ใส่แค่พริก นี่ค่ะทุกคนดูน้ำซุปใสๆเลยจ้า ขอกินเป็นไส้หวานก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราชอบ นี่ค่ะทุกคน
ถ้าใครจะคุยเลยบอกว่าโทรไปหาคุณแม่เลยแบบนี้ มีปวดหัวมีจะไปขายของ
แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า อืม
ไปบอกอีไปบอกอีปอยทักหาแม่จบแม่ที่เกียจคุยเรื่องนี้
เลิศ
คือไส้ก้อนโตมาก
กุ้ยช่ายลงไปเลย เวลากินอ่ะหมวยชอบตักแบบว่าใส่ช้อนแบบนี้นะ แล้วก็เอาน้ำใส่แบบนี้ซดกินนะคะทุกคน
ใช่บางคนเขาก็จะใส่ลงไปหมดเลยไม่ได้กินเลือดใหญ่มาก
อืม อืมแซ่บจัง นี่ค่ะทุกคนผลงานของหมวยกับพี่ใหม่นะคะ อร่อยมาก เจ๊เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยร้อนเผ็ดอร่อย
แซ่บ
เวลากินอะไรอร่อยจะเหงื่อออก ทุกคนเป็นไหมเป็น
<laughs> เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแปดริ้วนะคะ ก็ใครจะตามมาก็ตามมาตำได้นะคะ อร่อยมาก confirm นะคะ ทุกคนใครมาแปดริ้วต้องห้ามพลาดนะเจ๊เนาะ
ค่ะเจ๊จุนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊จุแปดริ้ว
ค่ะ ร้านเจ๊ อ่า ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หมวยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจเช่นเคยนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยกับพี่ใหม่ไปแล้วค่ะ